สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสู่คนเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับสาวนิตพลาญชัยค่ะ สำหรับ
เน็ต
เอ้า
เน็ต
ค่ะพ่อใหญ่
อีหลาเห็นไปนี่
เห็นยังพ่อใหญ่
โอ้ยข่าวใหญ่ข่าวใหญ่
โอ้ย
นี่ สร้างส้นสร้าง
โอ้ย
ใหญ่ฟัดใหญ่
เพิ่งอ่านมาบางหันพ่อใหญ่
บ่นี่เว่าสู้พี่น้องฟังกันนะมันเกิดได้หยังขึ้น
ค่ะ ประถม vs
แอนแอน
ระเบียบ and ระเบียบ แฮชแท็กมีปัญหาแน่นอน ทำไมมีสองคณะในที่เดียวแฮชแท็กไม่รู้ใครจะเล่นในสนามนี้แฮชแท็กผู้จัดอยู่ไหนเอายังไงบอกทีทำไมตลาดพงศิริให้สองคณะแฮชแท็กตำรวจออกใบอนุญาตให้สองคณะเลยใช่ไหมตรวจสอบให้หน่อยครับ หรือจะให้เราเล่นทั้งสองคณะก็บอกครับ เพราะตอนนี้ รถทีมงานจอดเต็มสนามแล้วแฮชแท็กไม่มีใครถอยเพราะวิ่งมาไกลครับ
โอ้ยตาอ่อนซ่อนพี่น้องเอ๋ยพุ่น รถบัสประถมกับรถบัสระเบียบวาทศิลป์สองหมอรำใหญ่พี่น้องจอดเฮี้ยงกันสองรอง <laughs> ว่าจังสัตว์จ้ะถือว่าเป็น สิว่าจังใดล่ะพี่น้องบ่ใครเห็นในวงการหมอลองหมอลำจักเทียพี่น้อง ซึ่งอันนี้ถือว่าสิเป็นทางผู้จัด เพิ่นล็อกคิวงานผิดบ่หรือว่าตั้งใจ ที่เสียวสองคณะหมอรำแถวแนวหน้าของเมืองไทย ประถม
ค่ะ
บันเทิงศิลป์กับระเบียบวาทศิลป์ อย่าเป็นว่าระเบียบบันเทิงศิลป์ <laughs> ของคุณพ่อดาบสอคุณแม่อิ๋วแล้วก็ ทางระเบียบก็เป็นผู้นำทีมงานกับพ่อเอพ่อเปียภักดีพ่อลำ
ค่ะ
สุดยอดอีหลีสองคณะนี้แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าล็อกคิวงานผิด เข้าใจป่ะหนู
ค่ะ
สิเฮ็ดจังได
โอ้ย
โอ้ยอย่าง เอาสองคณะนี้ฮู้บ่ว่าร่วมกันราคาจ้างเท่าไหร่
เท่าใดพ่อใหญ่
ตีทิมถ้าออกไปเดินทางแสดงทางภาคกลางจังซี่ อย่างต่ำๆสองคณะร่วมกันต้องมี700,000พี่น้อง ต่ำๆ700,000พญายกาการันตีคือยังระเบียบจังซี่เพิ่นก็สิรับงานอยู่ประมาณ300,000ถ้าภาคอีสานเด้ใกล้ๆเด้ 350,000เริ่มต้นที่ 350,000มันทีก็สิไหลไปตามระยะทางกันสมมุติว่าภาคกลางสิอาจสิมีถึง400,000แล้ว
ค่ะ
ประถมก็สิรับอยู่ประมาณ300,000 300,000ต้นๆ 301,000 320,000จังซี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางสิก็สิมีฮอด350,000นั่นล่ะบัดที่นี่
ไปแสดงที่ไสพ่อใหญ่
มองเดียวกันเลยตลาดพงศิริ จังหวัดสระบุรี แล้วสิทำการแสดงจังไดคิดภาพบอกว่า เวทีแต่ละอันนี่50 เมตรจังสิแหม บัดที่นี่เวทีกับว่าปานไหนดอก แล้วค่าแสดงพร้อมกันมันสิเป็นจังได
คือแม่เสียน หันหน้าใส่กันเรื่องใด
โอ้ยขนาดใส่กันบ่ได้ดอก ผู้เบิ่งก็สิบ่อยู่จังซี่บ่ อยู่จังซี่บ่เนาะผู้ใดก็อยากเบิ่งเด้ เออมีแต่ศิลปินดังจังประถมจังซี่กะบิวจิตรฉรีญาจังซี่เป็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปูเป้มัลลิกา บัดที่นี่ทั้งระเบียบวาทศิลป์มานี่ผู้ใดก็อยากเบิ่งเด้เต้าหยอง ท็อปนารากร ว่ากันว่าหมอลำดารา
คือเป็นตะไบเบิ่งถึงบัดนี้
โอ้ยอ่อนซ่อนแล้วเนาะบัดที่นี่ไผอีกบัดที่นี่แต้วสุกัญญาจังสี่ เออ โอ้ย เบิ่งอยู่จังซี่ล่ะหรือสิเอาเวทีต่อกัน เวทีต่อกันเลยที สองอัน100 เมตร ก็คือ เปลี่ยนกันเล่น เปลี่ยนกันเล่นทีละฉาก
มันแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่
ปฐมขึ้นทางเวทีปฐมแต่ละแนนแต่ละแนนแต่ละแนนไหวฟอดไปมันร้องเพลงปุ๊บบอดพอตะลงฉากปุ๊บยางออกเวทีระเบียบเลยวันลงทางพุ่นบัดนี้ระเบียบขึ้นระเบียบแต่ละแนนแต่ละแนนแต่ละแนนมา แสดงแล้วออกจากไอ้ กลับแหมแม่นลงปฐมเลยยางออกเวทีปุ๊บมาระเบียบ เพราะว่าถ้าแสดงพร้อมกัน โอ้ยมุนเสียงมันสีประสานกัน
แม่น
แล้วหลายๆคนก็ว่า เออถ้าสิให้คณะใดคณะหนึ่ง กลับขึ้นเมื่อแม่นบ่ล่ะ
เออบ่แม่น
มันยอมบ่ได้เพราะว่า หมอลำออกเดินทางมาปุ๊บมันมีค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะหมอลำวงใหญ่ๆจังซี่พี่น้องค่าน้ำมันเป็นแสน อีหลี เกียบแสน แม่นบ่ถึงกับเกียบ
ค่ะ
ในช่วงน้ำมันแพงจังซี่เพราะว่าแต่ละวงนี่รถ10กว่าคัน
คือแม่นเป็นความตั้งใจของผู้จัด
โอ้คันเป็นผู้จัดอีหลีก็ถือว่าใจใหญ่ใจเต็มละไป อีหลี เพราะว่าสองวงร่วมกัน700,000ปุ๊บเจ็บบัตรเท่าใด คนต้องเข้าเบิ่งเท่าใด หรือว่าเพิ่นตั้งใจเอามาให้มอบความสุขความบันเทิงสำหรับชาวสระบุรี
ค่ะ
เออ อันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน เออ แล้วก็เปลี่ยนกันเล่นเอา จังซี่โอ้ยงงอีหลีเด้พ่อใหญ่พ่อใหญ่งงอีหลีพี่น้อง คือว่าแต่เห็นข่าวหมอลำมาบ่เคยเห็น อันนี้เป็นงานปิดวิกล้อมสังกะสีแม่นาง
ค่ะ
บ่เป็นงานเจ้าภาพ แต่งานเจ้าภาพก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่สนรายได้รายเสียเนาะเออตั้งใจสิบวชลูกชายแล้วทั้งเทียทั้งสี่นะ แต่ว่ากับบ่ทันได้เคยเห็นคือกัน <laughs> เพราะว่ามันคิดภาพบ่ออกว่าหมอลำสองอันสิไปเล่นจังไดแต่ว่า ไอ้งิ้ว งิ้วกับหมอลำพ่อใหญ่เคยเห็นแล้ว งิ้วที่แรกก็ลำเต็งแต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 งตุ้งตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่ออกมาเป็นว่าหมอลำกอดซิ่งขึ้นมานี่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้องิ้วไหมแดดแดดแดด
โอ้ยอันนี้มันคนละอัน
เต้นเท่าเซ้ย
ลิเกกับลีแต่ว่าอันนี้เป็นหมอลำกับหมอลำ
เออแล้ววงไงสถานที่สีจังใดเอาถ้ารอรุ่นกัน แล้วบัตรราคาเท่าใดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ คิดยากน้ำอยู่ดอก เออ นี่ล่ะพี่น้องทางสระบุรีเด้อมื้อแลงเด้อ แต่ว่าก็มีคอมเมนต์เข้ามาอยู่เด้ คอมเมนต์เข้ามาว่าจังไดว่าติ โอ้ย ไอ้ดีใจแฮงค่ะอยากไปเบิ่งเด้สิเป็นจังไดนอคือสิยิ่งใหญ่เนาะยิ่งใหญ่ครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ บางคนก็ว่า โอ้ยน่าสิจัดคนละมื้อเนาะโดนๆจังสิมีหมอลำคนละเทียนี่
ค่ะค่ะ
จังสิมีหมอลำคนละอันหมอลำใหญ่มาแสดงน่าสิจัดคนละมื้อเพิ่นว่าจังซี่ บางคนก็ว่าโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะ สองคณะประชันกันคือสิเป็นตะเบิง งานมือเดียวกันเลยเทิงประถม อันบันเทิงศิลป์เทิงระเบียบวาทศิลป์พนะเอาก็เป็นกำลังใจให้สุขผู้สุขคนนั่นล่ะ
ระเบียบ
สำหรับอีหลายมีความคิดเห็นว่าจั่งใด
ระเบียบบันเทิงศิลป์
โอ้ยอย่าสบายระเบียบบันเทิงศิลป์ตัวเฮอ ไม่ตั้งให้เพิ่นโอร่วมกัน
แม่นร่วมกัน
ใครตัวบ่ว่าละถม <laughs> ละถมบันเทิงศิลป์
ว่าขันฝนตกเนาะพ่อใหญ่สิเป็นจั่งใด
โอ้ยอย่าเว้าวังหนึ่งหันระเบียบวาทศิลป์พี่น้องเอ้ยเฮงเลยตนเพิ่น เจออันพายุมือเวทีถล่มมือบ่หลายมือว่างหันนี่พายุฤดูร้อน
ค่ะ
การช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็นกรมอุตุเพิ่นออกมาประกาศเตือนเนาะวันที่23ฮอดวันที่26ไว้บ่ต้องบอกกับลมฟูๆมาเลย มี พายุ กสินาสิเป็นพายุฤดูร้อนเพราะว่าตอนกลางเว้นฮ้อนฮ้อนยามกลางแลงมา ลมฝนตกกะยังความซุ่มซ่ำมาสู่ไทบ้านเฮาเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
มื้อคืนนี่ก็ตกลิ่นๆทางภูเรือจังหวัดเลย มื้อคืนนี่ย่านอย่างเดียว นี่ลิ
ย่านหยัง
ฝนตกไฟดับโลด
แม่น ก็เป็นอุปสรรคของเฮานำในการทำงาน
แมน ในการทำงานกับพ่ออุปสรรคผู้ใดก็มีอุปสรรคคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้หลายๆคนก็จมว่าค่าไฟแพง ทางสถานที่ใดก็ค่าไฟแพงเบิดว่าซั่น เอา ก็ตรวจเช็คกันเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันหลายแห้งจังไดก็ลองไปตรวจสอบกับทางการไฟฟ้าเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
บางเทื่อมันอาจสิมีผิดพลาดได้เด้หรือว่ามันไฟหัวไฟหยังหม่องใดให้เพิ่นได้ไปแก้ไขตรวจสอบวางซั่นซะหรือว่ามิเตอร์มันเสียจังซี่แม่พี่น้องบางคน บอกพ่อใหญ่ว่าถ้าคุณเดือนเสีย300เดือนนี้มาเสีย 2,000 จังซี่ก็ถือว่า ผิดปกติหลายหรือว่าอากาศมันร้อนแล้วเพิ่นเปิดแอร์
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องวินิจฉัยไปนำกันเอ้าว่ากันว่าจังซั่นสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ครับอีหล่าน้อย
ค่ะ
สาวนิด
พลาญชัยค่ะ
ฝากติดตามช่องน้องช่องลูกช่องหลานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่คำผานครับอีหล่าน้อยสาวนิดกสิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ